สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ให้แทนเหรอสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขออภัยในหน้าสด
หน้าสดก็เป๊ะขนาดเมื่อวาน
<laughs>
เอ๊ะ ได้ไหมนี่
ได้ไหมเนี่ย นางอะโทรมาคุยเรื่องคอนเสิร์ต
อันนี้ฉันไม่ได้พูดนะ ฉันยังไม่ได้พูดเลยนะเรื่องนี้
โอเคฉันไม่พูดละ
แล้วจะหาว่าเราพูดจะบันนี้
<laughs> เออ ไม่พูด
เดี๋ยวแช่ก่อนแช่ลงอันนี้ก่อน
น่ารัก ใครน่ารักคะ ต้องบอกชื่อด้วย <laughs> ไม่งั้นเบส จะถือว่าชมเบส รอในกลุ่มแล้วน้องเบสสวยมากป้าดขอบคุณหลายๆค่ะ และเบสไม่เคย อุ้ยไม่บอกดีกว่า ให้ทุกคนรอดู
อืม
ฉันจะบอกว่าฉันไม่เคย
ไม่เคยอะไร
ไม่เคยแบบขึ้นเวทีแบบอีสานนึกออกไหม
ปกติเขาออกแต่ทีวีไงนี่เขาออกดาราเขาออกที เออไฟมันเป็นสีจริง
ใช่ เอามา
พี่เดียว พี่เดียว น้องเป็นสีน้องน่ากลัวจริง น้องเป็นแบบแมบแมบแมบเลยอ่ะ ไม่ไม่เคยไม่
แมปแมปแปลว่าอหย่าง
ไม่แมบแปลว่ามันวูบวาบวูบวาบ
<laughs>
ไม่เคยไม่เคยออกไม่เคยขึ้นเวทีหมอลำอันนี้ไม่ใช่หมอลำนะ
หรอ
อันนี้เป็นคอนเสิร์ต
ก็คอนเสิร์ตหมอลำปะ
คอนเสิร์ต ออกหมอลำนิดๆแล้วก็แบบ เป็น หลังๆมาก็เปลี่ยนเป็นสตริงบ้าง
อยู่ลาว
ปกติออกทีวีพี่น้องเพิ่นไม่เคยอันมาสิ
แมนปกติก็สิอยู่ใน
ดาราท่านหนึ่ง
สิอยู่ใน YouTube ทีวี
แล้ววันนี้นะ ไม่ได้มาแค่ร้องเพลง พี่น้องไม่ได้มาแค่ร้องเพลงหรือไม่ได้มาแค่อย่างมีอย่างมากกว่านั้น อืมรอติดตาม
เขาแบบใช้คุ้ม
<laughs> คุ้มไหม
<laughs> มาร์คที่คุ้ม
มาทั้งทีแบบว่าคุ้มมากเพราะว่ากว่าแบบว่าไม่คุ้มก็แบบว่าใช้งานหนักมาก
คือไม่เผื่อไว้คนจ้างอีกรอบนึงไม่เผื่อ อันนี้จัดเต็มเลย
สวยมากค่ะน้องเบส เลิศ
หน้าสดใสแท้
มาเดี๋ยวคือให้ วันนี้แขกรับเชิญเราพิเศษนะครับคุณแม่จินตลาพูดลาบแล้วก็คุณเบสคำสิง
เธอพี่จินตลาอยู่ไหนอะมายัง
อย่างแกมาถึงสามทุ่ม เพราะแกแกแกไม่ซ้อม
จะขึ้นเลยเหรอ
เขามืออาชีพแล้วเขาไม่ซ้อมเขามาเล่นเลย
แล้วเธอด่าฉันปะเนี่ย
ไม่ ไม่ของของเบสมันมีบทบทอะไรแบบที่มากกว่าการร้องเพลงพลาดแล้ว พลาดแล้วมากเลยต้องมาสอบแน่
ซ้อมเถอะซ้อมเถอะซ้อมเถอะ
บท ซ้อมเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหน่อยจะไปซ้อมเต้นแล้วพี่น้อง ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มรีบเข้านะครับทุกคน แต่ว่าได้ยินข่าวว่ามีรถบ้านแล้วรายการ อี พี แรกต้องแบบว่า
เธอไปไหมล่ะ อี พี แรก เธอไปไหมล่ะ
วันไหน
ก็นัดกันว่างวันไหนก็ไปวันนั้นอะ
อุ้ยคนดูหนึ่งหมื่น
น่ารัก เขาได้ยินไหมอ่ะ
ได้ยินสิแต่ว่ามันข้างหลังมันจะไม่ได้ยินเพราะมันมันมันนี่แต่เพราะหน้าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ น่ารักมาก
ยืดลาว
เฝ้าซื้อตัวพี่น้องเพราะว่า หลังจากที่เราเข้าสู่ช่วงซ้อมแบบเป็นจริงเป็นจังเราเราจะไม่ให้เห็นเพราะว่าอันไหนเป็นโชว์พิเศษหรือว่าเป็นเพลงพิเศษเขาจะไปเบิ้งพี่น้อง รีบมาเลยจ้า
ทำเบื้องหลังลงช่องน้องเบสด้วย เออเขาบอกว่าให้ถ่ายเบื้องหลังลง YouTube ช่องเบส
มันไม่ถ่ายหรอ
เออเอากล้องมาปะ อ๋อโอเคโอเคฉันมีกล้อง
ตั้งแต่การซ้อมตั้งแต่นู่น
ฉันเอากล้องมาอยู่
ชีวิตติดคอนเทนต์
ตอนนี้โฟกัสแค่สิ่งที่ต้องโชว์ก่อน
ไม่ตอนนี้ไม่มีจิตใจทำอะไรแล้วเพราะว่า คิดน้ำเพลงคิดน้ำการแสดง
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
มันออกหน้าไงมันออกสีหน้าไง
เออ ก็มันอีสานหมดเลยอ่ะ
พี่น้องเจ้าใหญ่เราไทยคอนเทนต์บอแต่ว่าสมองหน้าเนี่ยคิดเรามาต้องบอกอย่างแน่ต้องร้องเพลงอย่างแน่ แล้วก็เป็นรายการสดด้วยไง
ใช่
<laughs> พลาดแล้วพลาดเลย
เออแล้วผ้าแล้วทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ก็พลาดเลย
ต้องเป๊ะ ไม่มีใครรู้หรอก
รู้
เรารู้กันสองคน เขาอย่าออกอาการ
น้องเบสสวยค่ะ ทำไมไม่มีใครชมฉันบ้างเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่มีใครชมฉันบ้างเลย มีแต่ชมเบสชมเบส
น่ารักทั้งคู่
รอชมนะคะ พ่อดิพ่อเดียน เป็นคนขอนแก่นอยู่แล้วก็เลยว่าขอนแก่นก็รู้สึกว่าบริมาห้างไก่กันบ่
แมน มาบ่อย
บ้านอยู่ไหนนี่
บ้านอยู่จริงๆเกิดกรุงเทพแต่ว่าพ่ออยู่ขอนแก่น
บ้านพ่ออยู่ไหน
อยู่บ้านแฮด อยู่นอกเมืองไปอีก
เป็นเสี่ยวกันเลยค่ะเขาบอก
เป็นอยู่ค่ะ
เสี่ยวมากเพราะว่าเมื่อวาน
เอ้าเล่าอีกแล้วอะไรวะ
เพราะว่าเมื่อวาน เอาไว้เล่าในรายการดีกว่า ฝากติดตามนะพี่น้องมือแรกครับเราเราจะไลฟ์เปิดประมาณทุ่มหนึ่งแล้วก็ เข้ากลุ่มประมาณสองทุ่มนะครับ แล้วก็จะเลิกประมาณเที่ยงคืน
เฮ้ยออกกล้องหน่อย ถ่าย YouTube ดีกว่า
ถ่ายรวด เบื้องหลังก็อาจจะแบบว่า ลายนิดนึงพี่น้องเพราะว่ามือเนี่ยงานโชว์เขาหลายแห้งเฉพาะงานโชว์ของเด็กๆโตเกียวก็เยอะแล้ว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะครับ
ถ้ามันมันพันแรกกดสองทีอ่ะไอ้ปุ่มเนี้ยสองทีมันจะกลับมาศูนย์กลาง
สวัสดีค่ะ อุ้ยทำไมทุกคนมันเงียบ
เอ๊ะ ได้ ทำไม
พบกับ channel คำสิงแฟมิลี่
คำสิงพรีเมอรี่นะฮะสวัสดีครับทุกคนอันนี้เปิดแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วจ้ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่โตเกียวมิวสิก
ใช่โตเกียวมิวสิก
แมนอยู่ที่
ท่องไหมท่องมาไหมนี่คำ
บได้ท่อง
ค่ายนี้ อ๋อรู้จักอยู่แล้ว
รู้จักอยู่แล้วจ้ะรู้จักอยู่แล้วจ้ะอุ้ยคุณออกจะดังคุณมีข่าวทุกวันนะ
อ๋อรู้จักอยู่แล้ว อ๋อเหรอ จริงเหรอ ข่าวดีหรือไม่ดีนี่
ดี
วันนี้นะครับผมเราก็จะพามาดูคุณเบสนะฮะ
เป็นข่าวที่ดี
ขึ้นเวทีโตเกียวมิวสิกเทื่อแรกพี่น้อง
แมน
แล้วก็
เป็นครั้งแรก
มีอะไรหลายๆอย่างที่แบบท้าทายให้นางทำเพราะว่านางมาทั้งทีใช้ให้มันคุ้ม อย่างที่บอกใช้ให้มันคุ้ม
เธอ
ใช้ตั้งแต่เช้าดึกค่ำเลยซ้อม
พอมันปังปุ๊บคนคนแบบอยากได้คู่อย่างงี้
ใช่คอนเสิร์ตอันดับแรกจำเพลงให้มันให้ครบก่อนก่อนที่จะรับงานคู่
ได้ปะ
ดีไหมฮะ
เธอ ทุกคนไม่จะเมาหมอยนางแบบคือตอนแรกอะอะคือตอนแรกอะเลือกเพลงกัน
เออเออ
นางเปลี่ยนเพลงตอนสามทุ่มเมื่อคืน สามทุ่มเด้อเมื่อคืนอะ
เราบอกว่าไงรู้ไหม ฉันบอกว่าไง
เธอบอกว่าเธอร้องไม่ได้ เธอต้องเอาเพลงนี้
ไม่มันร้องได้อยู่แต่ว่ามันมันกลัวมันไม่ออกมาไม่ดีแล้วแล้วเพลงนี้ผู้หญิงมันร้องน้อยไงผู้ชายมันร้องเป็นหลักไง
แล้วมาเปลี่ยนตอนสามทุ่มนี่ก็เลยบอกว่า
แต่เขามืออาชีพนะ
เดี๋ยวท่องให้
เขามืออาชีพนะเขาบอกว่าเปลี่ยนได้แล้วก็เพลงนี้ก็ได้แต่ไม่เป็นร้องจริงจะเป็นยังไงก็ต้องดูอีกทีนึง
<laughs> เราต้องได้ดิ
ร้องเพลงมากกว่าร้องเพลงวันนี้
ใช่
ใช่
แต่ฉันชอบมากเปลี่ยนเพลงตอนสามทุ่มเลิศ
มี ท้าทายเนาะ
ท้าทายสุดๆฉันก็นั่งท่องเนื้อไปค่ะตอนนี้ได้ละ
ท้าทายสุดๆครับ ได้แล้ว ก็สวัสดี เอฟ ซี ของอ่าคุณเบสด้วยนะครับพี่น้องแบบว่า
อันนี้ไม่ใช่ไลฟ์สดนะ
อันนี้ไลฟ์สด
อันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดอันนี้ YouTube
เออ
ฉันจะได้ออกช่องฉันอีกฉันจะมาถ่ายเบื้องหลังเดี๋ยวเราจะ
โอเคเบื้องหลังเบื้องใจ
เอาเบื้องหลังให้ดูนะคะ
โอเคนะครับรอดูเบื้องหลังอันนี้อยู่ในห้อง
บรรยากาศ อันนี้คือปกติอ่ะก็คือเล่นสองทุ่มก็คือจะซ้อมบ่ายสองอย่างนี้ตลอดปะ
ปกติซ้อมมาเล่นก่อนหนึ่งวัน
ก็คือเมื่อวาน
ใช่แต่คุณเบสมาเขาก็เลยมาซ้อมวันนี้กันหมดไง
พี่ดิฉันอีก
รอเล่นรอเล่น เขาไม่ว่าง เขามีงาน
โห เธอถ้าซ้อมเมื่อวานฉันจำไม่ได้ตอนนั้นแหละใกล้ๆใช่ใช่หลับปุ๊บลืม
ทำไมอ่ะ มันไก่พอดีมันโดดพอดี อืม
เออสนุกดีนะบรรยากาศ
เบสสวยมาก
เบนยังไม่ได้แต่งหน้าเลยค่ะทุกคนต้องรอดูตอนแบบ
ใช่อันหน้าสด
แต่งตัว
ตื่นขึ้นมาแบบนี้เลยถูกไหม
เกลียดมันเคยเห็นหน้าสดไปแล้ว
ก็แต่ว่าสวยจริง
เกลียด สวยแบบหัวเราะตลก
ๆสวยไปหมด แล้วก็วันเนี้ยมีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษในกลุ่มด้วยทุกคนแต่ว่าอันนี้ก็คงจะดูย้อนหลังเนาะ
เดินย้อนหลังเธอต้องบอกในนี้เธอต้องให้คนกดบัตรเยอะๆไม่อั้นใช่ไหมคือซื้อได้
ใช่ ตอนนี้กำลังกดรัวๆ พี่ บอัน หน้างานได้แค่สามร้อยคนแค่นั้น
แต่ว่าในออนไลน์คือได้
ออนไลน์ไม่อั้น
ทั้งประเทศ
ทั้งประเทศมาเลย
คือว่าจะกี่ปกติสูงสุดเท่าไหร่
สองหมื่นกว่าที่นั่ง
แล้วรอบเนี้ยเธอว่า
ก็ไม่รู้ต้องต้องดูระดับคุณเบส
คนไปโอ้ย อุ้ยกดดันจัง ทุกคนไปเรียกไปเรียกคนมาซื้อเยอะๆฉันเหมาได้ไหม
ระดับคุณเบสก็ต้อง เมาเองโคเสียหน้า
เหมาเองใช่เดี๋ยวเสียหน้า
เสียเงินบาบาเสียหน้าบ่ได้พี่น้อง
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ